โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็พีโร่ Forsaken Archer คนหรือ เอฟ เอ นั่นเองนะ ในโหมด ซี เอ็ม นะฮะ เล่นเป็นเลนบนนะ วันนี้ผมมาโซโล่นะฮะ เจอชิกับลานะข้างบน ค่อนข้างจะหนักหน่วงเอาเรื่องอยู่เลย late game ก็น่าจะหนัก
เหี้ยมันสแต็กไปหมดเลยนี่วะ
ถอยไป
รีวิวถอยเลย
ผมมันยืนรอกูเลย นี่ผมมาโซโล่ ทีแรกผมก็ไม่ได้อยากจะมายืนเลน carry ว่าจะเอาไปเล่นกลางเล่นล่างอะไรเงี้ย แต่ทีมไม่นี่นะ ไม่มีใครมาแบบอยากมาบน เออ ก็เลยต้องมาเป็น carry นะ คือถ้ามาคนเดียวผมไม่ค่อยอยาก carry เท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องฟาร์มไง มันบวกไม่ค่อยได้ อยากจะแบบวิ่งบวกให้ให้ดูเลย
Behold my wicked brilliance! <laughs>
ยิ่งเกมนี้คือฝั่งตรงข้ามมีชีด้วยเงี้ย
ศัตรูหายไป
ยิ่งเป็น carry คือ late game ไปก็ยิ่งแบบเตรียมอะเตรียมตายอะ
เอเมดเอากูจะเอากูจะตายอ่ะไม่
เน้นหนึ่งดีป่าวะเนี่ย
โอ้โห
คือเรายิงไม่ได้ก็เอา skill ไปสู้แทน โดน disarm เน้นหนึ่งแล้วกัน
見て見て、悪いやつだ。
เฮ้ยเลี้ยวอ่ะเลี้ยวมันเลี้ยวกันหมดเลยวะตั้งแต่เจ็บหมดละ นี่ไงเจ็บหมดแล้ว มองฟินซูม
รอกูเวลหกก่อน
โอเค กูฟาร์มยังไงอะ รอนติ ผมน่าจะ perk ดับ perk ก่อน
ศัตรูหายไป
มันมีทั้งลาทั้งแอคทั้งเมดคือ perk โคตรคุ้ม
ศัตรูหายไป
แล้วก็น่าจะอ่าแยกล่างอะไรเงี้ยดูดเลือดแยกล่าง โดนตันนะโดนตันนี่ตายหายอย่างเดียวเลยนะ
ตัดไม้ให้หน่อย
ระวัง
กูต้องเดินไปตัดเลย
ตัดไม้ให้หน่อย
มันเดินเข้ามาปะ
見てみて、悪いやつだ。
ไม่รู้ละเคลียร์ก่อนแล้วกัน ไม่รอด เฮ้ยไฟไหม้แรงนะ เพียบบนเพียบเลย
ดูแอคหน่อยไปมีอันตีไปแล้ว
บนสามเป็นมีเฮด ลาเกิดไปแล้ว
หาย ไอ้ขี่หาย
อ๋อ
Trick or treat or murder. <laughs>
ตัดชิ้นบนสาม
เดี๋ยวมันจะมุดป่ากูแล้วนะ
เสียอันตี แอควาร์ปไป
ไหวนะ ตอนต่อไป
เว้ยเสียอันตีเล่นเลยกู
แป๊บละแป๊บละ
มีใครมาแล้ววะ
มันไม่หกเลยวะ
กูรอด ไปแล้วกูไปแล้วเพื่อนไม่มากูก็ไป เมดสบายแล้วนะ
ว่าหรอก โอเคโอเค
เอ้ยรูปเกมมันจะเป็นยังไงวะทุกคนเกมนี้ ผมไม่รู้เลย
มันมีล่างเนี่ย
แฮกบิงเดี๋ยวก็เล่นยากอีก บนกูแหกไปแล้ว
見てみて、悪いやつだ。
เอาไหนดิเอาไหนเอาไหน
ต้องสู้ชีวิตไปก่อนนะ
Invisibility.
มาโซโล่ด้วย บนโดน
เดี๋ยว
見てみて、悪いやつだ。
สวย
ダブルタップ。
เฮ้ยข้างล่างมันได้อยู่อ่ะ
อ้าวนึกว่าจะมีตายเกิดไอ้สัตว์
กากะกือ
ผมไปตาย มีหรอก
ผมหาเปิร์ก่อน อยากได้สักเวล ตัวแองมันบิงจะได้แบบ เบิร์นมานาวมันหมดนะ แล้วก็น่าจะเอลเดอร์เลยแล้วก็แยกล่าง จริงอยากเล่นดาบไขว้นะแต่แยกล่างน่าจะดีกว่าอยู่แล้วมีชี้ เผื่อแบบลบดินงดินาม นี่ไงตอนนี้กูเจอเมด
ว้าวป่ะนะ ไม่มี
เฮ้ยต้นไม้งอก
รอด
เนี่ยต้นมาตัดไม้ปุ๊บต้นไม้กูงอกใหม่เลย
มันติดที่อะไรอ่ะมันโดน skill ใครอ่ะ skill คลิปเหรอ
กูหนึ่งกูปัก
อ๋อ กูคิดว่าไม่โดน skill คลิป
เฮีย
มันโดนไม่ได้นี่หว่ามันใช้ไม่ได้เอามันได้ปะ
ผมก็กลัวโดนอันติ กลัวโดนอันติมัน
โดนเกาะให้
ผมไม่มีอันติอะไม่รู้ตายป่ะ
ตายอยู่ เออไม่เป็นไรตายอยู่ยิงมันก็ตายแล้วบาง
บางบาง ตัดบางกี่โมง เอ้ยบางอยู่บางจริงบางจริง
ๆมันก็ตายหาแล้ว
髪を見よう。
เฮ้ยเฮ้ยดับเปิร์กมาแล้ว ดับเปิร์กมาแล้ว เฮ้ยแอคมันสับผ้าชาแมนได้นี่หว่า
มีอันตีเล่น
อืมป้อมบนนี่แบบขาวสะอาดเลยเฮียนี่ไงแอคบิง รอดปะเนี่ย เปิร์กสโลให้ กูไปแล้ว
กลาง
น้ำป้อมไปเออสวย ได้แอคอยู่
บอลลูนจริง
ต่อวะเออได้นะ
เอ้ยมันไปตัดลูน
อ่านแล้ววะ ต่างก็ได้ เอ้ยให้เอ๊ะ มันมานั่ง
Illusion.
เรียนตีป่ะสิเขา
มี
อยากบวกเหลือเกิน
ไม่อันตีอ่ะ เอ้า โอ้โหช้าไป
シリアルシンガー。
ตายอยู่
เมดอยู่กูอันตีไปตอนเมดอยู่กูตาย
アルティメットウォーリアー。ダブル
สวย มันแมนอยู่บนกับแอคแมนไม่น่าโดนแอคตายมันเล่นโลบอกอะ ตายแล้วกูเข้าป่า
เคลียร์บนครับ
ไม่มีวาร์ป
เออ กูไม่มีวาร์ปล่าง เอาปะไหวปะโอ้ไม่ไม่เป็น
แล้วกูฟาร์มยาวๆ
Trick or treat, a gruesome twosome.
สู้มันไม่ได้
มะนาวหมดโดนเบิร์น
เออคนเราอยู่
見て見て、
มันก็ขอให้เล่นได้หรอก ไปตายเจอตัว ยาก เออ
ให้มันคลิปเดิมเหมือนกัน
เดี๋ยวผมรอเข้าจังหวะสองนะผมจะรอเหวอมันอะ
นี่ไงวาด มีวาด
วาดว่ะ
悪いやつだ。
เอ้ยรอแป๊บนึง
見て見て、悪いやつだ。
ปิ้นข้างหลังแล้วไหม
เฟลแล้ว
神を見よう。
เดี๋ยว
ในป่ามันก็มีหวานอยู่ว่ะ กูจะฟาร์มสบายๆได้ตอนไหนวะเนี่ย
แม่นแม่นออกดูหรือกระจายล่ะครับ
ออกขวานมาเล่นไงฟาร์มซูเมทไม่ทัน
อืมสู้ไม่ไหว
เล่นตีปะ
ไม่มีอันติ
มันอยู่บนสอง
見て見て、悪いやつだ。危なかった。危なかっ
เฮ้ยได้ป้อมล่างแล้ววะ มันต้อง บี เค บี ด้วยป่าวะ บี เค บี มันก็กันใครไม่ค่อยได้แล้วกันเมดได้อยู่
ถ้าผมออกฟ้าได้แล้วใครจะเอาแต่ผมออกให้
แต่
ใครคุ้มสุดวะ
แมนอะ
เอฟเอนี่บ้าง
ไม่ได้เล่นกว่า
เมียนตีเล่นนะ
อืมนั่น
ยังดีเรามีสองแครี่
นั่นก็ได้ยื้ออะเราแป๊บเราแป๊บเราแป๊บเพิ่งนะ เอาเลยอ่ะ
神を見よう。
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยเมดโรถบอกจะตายห่า
ยังดีว่าเรามีสองแครี่ แต่เลดก็แม่งมีชี้นี่แหละสยอง ชี้จะออกแล้วนู เราต้องให้คิงเขาล้วงให้ เป็นไงเกิด อีบนเพียบ ทุกคนอธิบาย skill หน่อยแล้วกันนะ เอฟ เอ นะ skill หนึ่งจะเป็นการอ่ายิงลูกดอกไปปักนะก็เรียกว่าไม่ใช่ว่าการเป็นการ
ขอกระดาษฟ้าแป๊บ
stun น่าจะเป็นการตึงเฉยๆนะ ศัตรูยังสามารถแบบใช้ skill ได้หรือว่าสวนได้นะ skill หนึ่งนะแค่ปักเฉยๆ ส่วน skill สองเป็นตีกระจายนะกดใช้จะตีกระจายเป้าหมายรอบๆแล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตีนะ
โอ้ มันเข้าไวจริง
ส่วน skill สามก็ จะสุ่มเนี่ยมีไอ้สมุนออกมายิงนะส่วน ulti ก็จะเป็นการแบบมีร่างร่างเงาของเรามายิง
見て見て、
ธนูออกไปด้านหน้านะประมาณหกดอก
悪いやつだ。
อันนี้สองดอก เที่ยวท้ายน่าจะหก รู้สึกว่าสองรอบสามรอบสี่รอบ ผมกลัวว่ะตรงกลาง โอเคอยู่นู่น เมจมันขวานด้วยอะ
危なかった。
เล่นล่างได้ปะ
เยอะไปวะต้องมีคนมาอีก
危なかった。
ไปบนหมดละ
ไปบนหมดละ
อยู่บนหมดละ
ปล่อยเลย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 
เฮ้ยแมนแมนมันสวนได้
แมนมันเก่าแรงจังวะ รถเกาะแรงขนาดนั้นเหรอวะ
ดีแล้ว
แค่สองทีหายเลยอ่ะ ไอ้สัส
เมดเบนอะนะ
เออ ต้องแมนเก่าสองทีหาย
ดีแล้วมันเกาแรงอ่ะแต่มันก็จะโดนชี้แรง
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก
เออ ลองไป
見てみて。
อ่าตายวะ
โอ้ย
ไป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 
sorry sorry
ไปไปไปเลย
เมียนตีนะ
危なかっ
มาตีดิ
た。危なかった。
ผมต้องกลับเมนเบนมาแล้ว ฟินฟรีอ่ะ
ต้องล้วงฟินแล้วรอบนะ
เฮ้ยแมนสิบแปดเลยวะเอาเรื่องกัน ผมอยากได้แยกล่างว่ะ เฮียนี่ถ้าไม่มีชี้นี่คือแบบอยากเล่นแบบขี้ไปเลยนะแยกล่างขี้ กด A ยิงแล้วก็ปล่อยเมาส์ไปเลยอะไรเงี้ย ไฮเปอร์พวกเนี้ยวิงบอล คอนวูฟสักอัน เมททำ บี เค บี
ไม่มีวาร์ปอีกแล้วกู กินอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ไม่มีอันติเพื่อนเมื่อกี้
สวย
ไม่ได้ไปนะ
Invisibility.
แอคไม่ได้มา
แอบอยู่ในป่า
ไปไหนวะ
You've been denied the glory.
กลางกลางมากลางเข้าห้องมัน
ห้องได้เออนั่นแมนตี เรียกล่างล้า แต่มันเกิดกันหมดแล้ววะ ตายแป๊บแป๊บ
กำลังไปช่วยแล้ว
กลางน่าจะได้บวก ยังไง
Another gem in the warrior's crown.
โอ้สกิลสองให้ไม่ทัน
สวย
友達がダブルキル。やるじゃん。トリプルキル。
เฮ้ยได้ยิงฟรี
อย่างน้อยอาเชอร์ก็ได้ฟรี
โคตรเฮียเลยเพื่อน
เออกูยัดมึงหมดอ่ะ โกลเด้นอ่ะกูยัดมึงหมดอ่ะ
มันเห็นมึงได้ไงวะโกลเด้นวิว
ไม่รู้มันเห็นกูจะคอกูเว้ย
อ๋อมันคอมึงแต่โกลเด้นวิวอยู่ตรงนั้นพอดี
เออโกลเด้นมันอยู่ตรงนั้นพอดี
มีมานาสับ
神殺し。
ตาย
ต่อย หมดละ
damage สองร้อยทำไมมันตีแรงยังวะ
ลบเกาะ
รถเกาะไง
มันมันลดเยอะอยู่เหรอ
ก็หมดตัว ถ้าหมดตัวมันยิงคูณสองอ่ะ
ลดหมดตัว
ก็ damage เท่ากับ damage มันสี่ร้อยอ่ะยิงยิงก็หมดเกลี้ยงดับ
มาแทงกันหน่อย
หนูเก็บ rune ไป ผีหวาน แล้วแม่มึงเอา rune ปะกูจะกลับ rune บนอ่ะเอฟ
ผมคิดก่อนออกอะไรดีเนี่ย
มานาเล่นออกเตะเหรอ ลงทุนนะเพื่อนเก็บอะไรขี่ได้ปะ
อยากออกฟอร์สอะ ฟอร์ส Demonic ไปเลยไหม
ให้คาราฟ้าไปแล้ว
เอาไหนดีเพื่อน เฮ้ยเป็นมันแถวนี้แหละ
แม่งเอาแต่กูไอ้เหี้ย
นี่ไง ตัดนูแล้ว
เอาแม่งเลยนี่ ถึงปะ
ปักไม่ถึงอะ
เพื่อนเพื่อน
มึงน่าจะตีใส่มันเลยเมื่อกี้สดาย
ไปไปเลนเดียวกับเพื่อน
เอาบนนะ ต้องเอาชี้เอาชี้แล้วผมกับแมทแมนจะเล่นง่าย
เขาเปิด
รอรอการเวทมันหมด
เฮ้ยสวยอยู่
殺しまくれ。暴走が止められない。ダブルキル。神を見よう。
กูพีชีพตลอดทุกทุกไฟท์ไอ้เหี้ย
あら、いいじゃない。あら、いいじゃない。
อ้าวจบแล้วฟอร์ดบูผมยังมาไม่ถึงเลยทุกคน
あぶなかった。
เกมนี้ Forsaken Archer นะ เอฟ เอ ประมาณนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ไปแล้วบายฮะ
我に敵なし。